มาจ้าทุกคน ทุกคนจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกับยายบลเบ้อเลยบ่เป็นตาเผ็ดบ่พี่น้อง มันบ่แม่นนั่นดอกมันน้ำซุปเขาเข้มข้นซื่อๆผักของเฮา แบะซื้อนั่นล่ะอยู่บ้านนาคาเฟ่นั่นล่ะมากินนำกันพี่น้อง กินฮ้อนๆนี่ล่ะพี่น้อง กินฮ้อนๆเบิ่ง มันนั่นไอไหลปากเปล่าไม่อยากเข้าอยากน้ำตาบวมเบิดพี่น้องไอหลายตาบวมตาดอนเบิดหากเด้ ไอแล้วก็หาก กินแล้วยายบลก็สิเฮ็ดงานต่อเด้บัดนี้พี่น้อง เฮ็ดจังใดล่ะ มันบ่มีของ ถ้าลูกค้า FC สั่งมาบ่มีของส่งพี่น้องบ่มีของส่ง ก็สิปิดปากปิดจมูกปิดดังดีๆใส่หมวกใส่หยังดีๆก็ค่อยเฮ็ดเอาล่ะ ก๋วยเตี๋ยวบ่ค่อยกินดอกก๋วยเตี๋ยวก็ได้โดนๆกินทีนึง เหนียวลงไปกับคันคอ ใส่น่องไก่กับตีนไก่ บ้านเฮาเนี่ยกินหากินง่ายพี่น้อง อยากกินลาบอยากกินน้ำตกอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินขนมเส้น กินปลาเผากินหยังได้กินเบิดตลาดนัดก็หลาย บ่ไปโรงพยาบาล ไปซื้อร้าน ไปซื้อยาร้านขายยา ทั้งยาเจ้าของทั้งยาหลานเบิด800พี่น้อง พูดถึงว่าก๋วยเตี๋ยวน่ะ ยายบลบ่มักปานขนมจีน ขนมจีนขนมเส้นยายบลมักกว่า คำไวไวแต่ละมื้อพี่น้อง นี่ก็สิเที่ยงสิบ่ายแล้ว มาละ บักหุ่งก็เต็มซื้อมาไว้ เห็นอีหยังก็สะออน ผัก เมื่อวานนี่ไปตลาด ตลาดนัดบ้านโคกกลางยามแลง ไปได้ปลาเผา ไปได้ผัก ได้ผลไม้ เห็นหยังก็อยากซื้อเห็นหยังก็อยากได้ มันบ่มีเวลากิน มันจะซื้อมาไว้ซื้อข้าว บะเขือเทศครึ่งกิโล30 บาท30 บาทครึ่งกิโล ว่าแม่นโล30 บาท15 บาทครึ่งกิโลบักหลาย เอามาใส่ตัวไว้จนลืม ไว้สิตำบักหุ่งไว้ตำ ยากก็เวียก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลืมไปเลย บ่ได้กินจ้อย คำมือคำเว้นไปจ้อยมันเสียเนาะ บ้านเฮางานหลาย ต้องห่วงหรอก เอฟซีบ่า งานก็รู้อยู่ดอกว่ายายเอ้ย ร่างกายบ่ ไหวยายก็พักแน่เด้อ พักอยู่พี่น้อง พักไข้แน่ก็ ลูกกองแกงมาเฮ็ดคือเราที่บนน่ะ เป็นจังซั่น แม่อิ่มแล้วพี่น้องมันจุกเลยบัดนี้ เสียกินน้ำเนาะ บ่เบิดพี่น้องเอาละ เตือนน้องไก่สองน้องสามน้อง อาเปาเสาร์อาทิตย์อาเปาก็ไปน้ำแม่น้ำพ่อเขา ลองฟังกับไปติว อีหยังหรอก กูสิพาไปแข่ง จังมาเพิ่นต้องใส่ ไอแพด ใส่ iPad อันที่สิไปแข่งน่ะ เครื่องเก่ามัน แบตเสื่อม กับหน้าจอมันร้าวแม่เพิ่นก็เลยเอาไปเปลี่ยนให้ วันนี้พ่อใหญ่รู้นี่เลยส่งมาให้อันใหม่ เสาร์อาทิตย์ครูเลยให้ไปติว ให้ไปซ้อม เพราะว่า ครูสิพาไปแข่งนะพี่น้อง แข่งอันใดปุ๊ก็ได้ถามเขา เสาร์อาทิตย์ก็เลยไปโรงเรียน เอาเปาไปน้ำแม่ เขาไปรับจ้างเกี่ยวข้าว มื้อนี้มื้ออื่นก็แล้วดอกนะ เขาแล้วธุระ รับจ้างรับบ้ายแล้ว เดี๋ยวบนว่าสิพาไปตลาด บ่ไป บิ๊กซีแมคโครบุรีรัมย์ก็สิไปทางพยัคฆ์ สิไปหาซื้อ พวกหัวเตาแก๊สพวก เครื่องอบเครื่องปั่น แล้วก็สิพาพ่อไปเบิ่งรถ แล้วก็ สิเอาให้เขาเอา ซีแพคมาเทพื้นครัวพี่น้อง หลายงานหลายอยู่หรอกงานสิเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวอยู่ค่อยเป็นค่อยไปยายบลกะ บ่ร่างกายมัน เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่ทั้ง ยากเฮ็ดของ น้ำพงน้ำพริกนี่แหละพี่น้องให้มีตุนซะก่อน ผู้ใดสิออเดอร์ก็ออเดอร์มาเด้อบัดนี้เด้อมีหลักของน่ะ มีส่งไปเรื่อยๆพวกครีมน้ำพริกปลาทูปลาร้าบอง นะผู้ใดอยากได้ก็สั่งจักหน่อยนี่ อีกจัก เดือนหน้า เริ่มเดือนหน้าเขาเจ้าสิสูบสร้างวิดบ่อ ก็สิมีปลาแดดเดียวมีปลาย่างได้บัดนี้พี่น้องงานหนักเขาอีกได้บัดนี้ ออเดอร์ก็จองไว้หลายแล้วเว้าเรื่องว่าปลาย่างปลาแดดเดียวเนี่ยก็หลายแล้วเพราะว่ามันเป็นปลาช่อนนาปลาดุกนา คนก็มักกินนะพี่น้อง ก็จองไว้หลายถ้ามีปลาย่างบอกเด้อจังซี่นะ พี่เอา2 โลเด้อพี่เอา3 โลเด้อแซะสั่งไว้แซวแซวแต่ว่าของเขายังบ่มีเขาก็เลยบ่ทันรับปากอีหยังสินะพี่น้อง ก็เดี๋ยว ประมาณเดือนหน้า นะคะเดือนหน้าเราเบิ่งว่ายายบลมียายบลก็สิมาเฮ็ดคลิป ลงอัปโหลดลงให้เบิ่งอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่าของเขามีนู่นนี่นั่นพร้อมที่จะรับออเดอร์จังซี่นะพี่น้องก็ตามนั้นนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย